อยาก so hot บน Social ทำไง ฟิตเพื่อให้ฮอต เกร็งเพื่อให้ฮอต ถ่ายเท่ๆถึงจะฮอต แคปชั่นต้องได้ไม่งั้นไม่ฮอต อยากตะเกียงข้างเธอ Hashtag I wanna be by your side Hashtag holiday Hashtag chill Hashtag romantic list Hashtag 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 เอาเทสบายใจแล้วกัน แอป เพื่อให้ฮอต แอปต้องมี แบลก็ขาดไม่ได้ สวยขนาดนี้ จัดปะ แอป เพื่อให้ฮอต นั่นแหละเห็นไหมฮอตจะตาย
พี่ครับ ฝากทิ้งขยะหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดี follower ทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับสิวัตรครับเออเดี๋ยวรอ
ไลฟ์ เพื่อให้ฮอต
follower เข้ามาอีกนิดนึงนะ มาละอ่าโอเค นี่ สิ่งที่อยากอวดวันนี้ครับ รถใหม่ผมเองไฟหน้าก็สวยแต่ล้อแม็กนี่ดีสุดเลยครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะ เหมือนประตูบ้านเลยนะ แล้วก็ไฟหน้านะครับ มองเห็นทุกอย่างส่องไปปุ๊บเห็นทุกคน แล้วก็หลังคาครับก็
อ๋ออ๋อโอ้ไม่อ้าวไม่ใช่รถมึงหรอกเหรอเนี่ย
ปื๊ดปื๊ดเลย
นี่นายรู้ไหม มนุษย์เราเนี่ยนะ ไม่ต้องพยายามฮอตหรอก ต้องเป็นตัวของตัวเอง แล้วความฮอตมันจะมาหานายเอง
ฮอตจริง ไม่ต้องเยอะ แจ็คซอสพริกสูตรใหม่